มาดูด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกันบ้างค่ะปตท.สผ.นะคะได้น้อมนำพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาสืบสานค่ะโดยการจัดค่าย PTTEP Teenergy ปีที่ 3 แล้วค่ะโดยการปลูกจิตสำนึกและสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้กับน้องๆเยาวชนค่ะผู้บริหารบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือปตท.สผ.จัดโครงการ PTTEP Teenergy Camp สืบสานปณิธานพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของเยาวชนให้เกิดการเรียนรู้และสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
PTTEP Teenergy เป็นกิจกรรมที่จะส่งเสริมเยาวชนนะครับให้มีความรักสิ่งแวดล้อมรักธรรมชาตินะครับสอดคล้องกับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับท่านก็ได้มีการอนุรักษ์ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมกับป่านะครับ ผมคิดว่าในส่วนนี้เองเนี่ยปตท.สผ.เองก็ได้สอดคล้องกับ โครงการต่างๆที่ท่านได้วางไว้นะครับโดยเฉพาะโครงการรักน้ำรักป่านะครับ
ครั้งหนึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะฮะได้มีพระราชดำริ ว่า ควรจะไปสร้างแหล่งน้ำแหล่งอาหารแหล่งดินโป่งให้กับสัตว์ป่าในพื้นที่ป่า นะครับเพื่อให้ป่านั้นมีแหล่งอาหารแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ มันก็จะเป็นการป้องกันไม่ให้มีช้างป่ามีสัตว์ป่าออกไปนอกพื้นที่เพราะฉะนั้นแนวทางของพระองค์ท่านที่ให้ไว้เนี่ย ถือว่าชัดเจนมากในเรื่องของการสร้างห้องครัว สร้างแหล่งอาหารสร้างบ้านของสัตว์ป่าให้น่าอยู่
น้อมนำ สิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยบอกกับเราบอกว่าป่าเนี่ยมันจะต้องมีภูเขามันจะต้องมีต้นไม้ไม่งั้นมันก็เกิดการชะล้างพังทลายท่านพูดเมื่อ 48 ปีที่แล้วตั้งแต่ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลยมันเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องเอาสิ่งที่ท่านทำมา 70 ปีเนี่ยเอามาสรุปบทเรียนแล้วก็ขยายผล
เราได้สืบสานเจตนารมณ์นะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็ดำเนินรอยตามที่จะอนุรักษ์ ทรัพยากรธรรมชาติเอาไว้ถ้าเราอนุรักษ์นกเงือกไว้ได้ป่าก็จะยั่งยืน
ในกิจกรรมต่างๆภายใต้แนวคิดหลงป่าปตท.สผ.พาเยาวชนที่ผ่านการคัดเลือก 100 คนจากทั่วประเทศสัมผัสความงดงามของผืนป่าจนเกิดเป็นความหลงรักหวงแหนและพร้อมเป็นแนวร่วมในการปกป้องป่าต่อไป น้องๆได้เดินป่าศึกษาธรรมชาติในป่าดงดิบเขาใหญ่ได้ศึกษาชีวิตนกเงือกค้นหาร่องรอยสัตว์ป่าพร้อมกิจกรรมทำโป่งเทียมแหล่งอาหารของสัตว์ค่ะ
เป็นกิจกรรมที่ดีมากนะคะ มีทั้งการเดินป่า การสำรวจโพรงนกเงือก ประทับใจที่สุดก็คือการสำรวจนกเงือกค่ะ เพราะว่านกเงือกเนี่ยเป็นนกที่หายากมาก แล้วก็จะมีเฉพาะในถิ่นที่ป่าไม้อุดมสมบูรณ์ค่ะ
มีแรงบันดาลใจค่ะเราทำงานเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอยู่แล้ว ก็เลยอยากจะต่อยอดเพื่อนำความรู้ที่ได้นี่แหละค่ะนำไปพัฒนาโรงเรียนค่ะ
นอกจากนี้น้องๆยังได้ร่วมทำเวิร์กช็อปจุดประกายทำโครงการเพื่อสังคม โดยให้เยาวชนนำเสนอโครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่จะนำไปต่อยอดในโรงเรียนหรือชุมชนของตนเอง โดยน้องๆที่ชนะเลิศจะได้รับเงินสนับสนุนทุนละ 10,000 บาทจำนวน 9 ทุน เพื่อเป็นเงินสนับสนุนในการทำโครงการจริงค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการ Energy Update กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์แล้ว สวัสดีค่ะ